การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เริ่มแล้ว
คณะรัฐมนตรี 10 คนนะครับนี่นะเริ่มแล้วตั้งแต่ช่วงสายๆที่ผ่านมาที่รัฐสภานะครับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องก็ได้เห็นพัฒนาการของการนะลำดับความอภิปรายมายังไงบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้จะสรุปให้ฟังนะครับเอาเฉพาะผู้นำฝ่ายค้านที่อภิปรายกันแล้วกันครับหลังจากที่ท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับได้กดออดเรียกประชุมตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
9 โมงกว่าๆนะครับในที่สุดแล้วนี่นะ
รัฐบาลและท่านผู้
คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นประธานวิปฝ่าย
ที่กล่าวถึงใน การประชุมที่มี
ค้าน
พร้อมกับท่านประธาน
ก็ได้เปิดฉากอภิปราย
เรื่องเกี่ยวกับการ
โดยเฉพาะนะครับอภิปรายเป็นวันแรกนี่นะรัฐมนตรี
ที่จะให้แก้ไข
10 คนครับ
คำพูดในญัตตินั้นนะฮะ
คนแรกก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ เข้าใจ ในลักษณะที่
แต่ก็ถูกฝ่ายรัฐบาลก็ประท้วงพอสมควรแล้วครับเนื่องว่า
ความกังวลของทาง
มาพูดได้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพาดพิงสถาบันด้วย
ประธานวิปฝ่ายค้าน ในเรื่องนี้ และในฐานะที่เราเป็นผู้ที่คุ้นเคยกัน
ในยติก็เขียนเอาไปนะครับเกรงว่าจะมีปัญหาในการประท้วงเอาประท้วงกันไปประท้วงกันมาในที่สุดแล้วประธานท่านก็วินิจฉัยนะครับบอกว่าก็ไปได้นะครับเพราะว่าในยติเขียนไว้แล้วคนที่อภิปรายก็คือว่าพูดตามยติหมดนี่นะจนในที่สุดแล้วนะครับเนี่ยคุณสมพงษ์ก็อภิปรายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าทำให้เศรษฐกิจนั้นเสียหายประชาชนมีความทุกข์ยากจากปากท้องเกิดการทุจริตฉ้อฉลคุกคามเสรีภาพของประชาชนแล้วก็ทำให้นี่นะรวยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมทั้งบริวารด้วยซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็นั่งฟังด้วยความสนใจแล้วก็จดบันทึกนะในการ
ก็กราบเรียนไปว่า อันนี้ มีหนทางใดที่จะแก้ก็จะจำเป็นก็แก้
ถูกอภิปรายด้วยก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกก็มานั่งอยู่ข้างๆตามภาพที่ปรากฏท่านก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนที่จะเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนักข่าวก็ไปถามเหมือนกันนะครับว่านายกก็ว่ายังไงท่านก็ว่าจ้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 าเฉยๆแล้วก็ไปนั่งฟังครับโดยเฉพาะข้าวกล่าวหานะครับว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีผู้นำไม่สามารถรวมพลังความรู้ความสามารถมาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติได้รัฐบาลก็คือเป็นเพียงปรสิตเท่านั้นที่กัดกร่อนอนาคตของประเทศชาติมันเกินกินความฝันของพี่น้องประชาชนการจะมาสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับมันจะต้องมีวิถีคิดนี่นะแต่ขณะเดียวกันนะครับทำมา7
อา อืม ค่ะ อ้าว
ปีที่ผ่านมามีแต่ความทุกข์ความยากนี่นะเผชิญวิกฤตนะครับโรค โควิด -19 ก็ทำให้พี่น้องประชาชนแสนสาหัสแต่คิดไปแบบวันๆทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่มาโอ้มีแต่เพศมีแต่น้อยถอยลงเพราะฉะนั้นนี่เป็นเนื้อหาสาระนะครับที่ผู้นำฝ่ายค้านได้อภิปรายคนแรกซะก่อนหลังจากนั้นคนอื่นก็ตามมาตามมาตามมาแต่เวลาของฝ่ายค้านวันนี้ 11 ชั่วโมงเพราะว่ากำหนดเอาไว้ 4 วันขึงพืชนะครับนี่นะ 72 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการส่วนรัฐมนตรีนั้นจะตอบอะไรยังไงก็ต้องรอดูต่อไปซึ่งเมื่อสักครู่นี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับนี่พรรคเสรีรวมไทยก็ได้มีการสรุปอภิปรายไปแล้วโดยสำนักข่าวไทยก็รายงานไปแล้วคิดว่าเย็นวันนี้นี่นะ จะต้องดูนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ท่านจะตอบอย่างไรนี่เป็นภาพของ ประธานวิปฝ่ายค้านครับที่มีการอภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้คุณสุทินคลังแสงก็ชำแหละคล้ายๆกับหัวหน้าพรรครัฐ
ค่ะ
หัวหน้านะครับฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน
คู่เอกเลยนะคะท่านเสรีกับท่านนายกดูเดี๋ยวช่วงพรามไทม์ช่วงค่ำๆคงจะมีการปล่อยหมัดเด็ดกันค่ะ
ครับ ใช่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 
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง